พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีขอพระราชทานเพื่อเชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดสาลโคดมอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อนำปัจจัยไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยมีคณะองคมนตรีร่วมในพิธีโอกาสนี้บำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วย วัดสารโคดมเป็นวัดราชสังกัดคณะธรรมยุตสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนกลางราวปี 2190 ต่อมากลายเป็นวัดร้างในปี 2515 ชาวบ้านค้นพบเศียรพระพุทธรูปเก่าแก่เรียกว่าหลวงพ่อเศียรผู้มีจิตศรัทธาจึงร่วมกันบริจาคทรัพย์ปั้นสรีระขึ้นใหม่บรรจุเศียรพระเดิมไว้ต่อมาปี 2517 สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ทิมอุทาธิโมอดีตเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถ มีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมประธานนามหลวงพ่อเศียรว่าพระพุทธชินวรมุนีโดยมีหม่อมหลวงบัวกิติยากรเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มสร้างอุโบสถกับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสกประดิษฐานที่หน้าบันอุโบสถถวายเป็นพุทธบูชาเป็นหลังแรกได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาปี 2519 ปัจจุบันมีพระมหาอนุรักษ์ชุตินันโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส หลังจากพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานคณะองคมนตรีได้ร่วมรับฟังแนวทางการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนทับยาและบริเวณวัดสารโคดมที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงฤดูฝนพร้อมกับรับฟังแผนการปรับปรุงภูมิทัศน์วัดสารโคดมเพื่อให้มีความสง่างามและร่มรื่น